We don't smoke. Fuck off! Fuck off!
Oh, yeah! Music time! Ha! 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 Oh, yeah! Music time!
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ kimojung นะครับกับวันนี้คลิปตีปราสาทรีเมควันพฤหัสนะฮะ ก็เป็นวันของปราสาทเดลโลนะ ทีมที่เราใช้ก็จะมีจูปี้นะจ๊ะเป็น damage หลังนะฮะ เอสไอรีนเสริม damage รวมกับเดลโลนะฮะ แล้วก็ยูอีเป็นเขาเรียกว่า ตัวกันนะฮะเพราะว่ายูอีมี skill กันใบ6 turn นะฮะ
Music time!
กันใบกันเผา6 turn นะครับ ก็ใช้เป็นทีมประมาณนี้นะ
Test your strength here.
สำหรับ skill ที่ใช้นะครับประมาณนี้เลยหัวเป็นหัวโจมนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ตัวยืมจริงๆเราอยากได้เป็น ลูกพี่เดซี่ลูกพี่ลูซี่นะ เพราะลูกพี่ลูซี่เนี่ยฮิวได้นะ แล้วก็แก้สถานะได้ แต่เหมือนจะไม่มีให้ยืมอีกแล้วนะฮะในบรรดาสหายของผมนะ ลูซี่หายครับ งานงอก อาจจะต้องใช้เป็นสายโจมและเน้นทำ damage ไวๆไปแทนนะ โอเคฮะลูซี่ไม่มีเราก็ไม่ง้อฮะ เราใช้เป็น เดลโลไปเลยเพราะน่าจะตายง่ายสุดนะ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปบุกกันนะ ก็เป้าหมายขอสักล้านหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ เอาเบาๆพอเพราะว่า ตัวของเดลโลเนี่ยจะถึกหน่อยฮะไปลองครับ จะถึกๆหน่อยนะเดลโลนวันนี้ จิ้มดาบ เหมือนเดิมครับเวฟ2เราต้องพยายามอย่าให้ ปิดที่ skill เรานะต้องให้มันปิดที่ skill ของฝั่งตรงข้ามนะ wave 3เราจะได้เปิดก่อนนะ อันนี้เราออก skill เสร็จแล้วเราจะไม่ออก skill แล้ว ให้ตรงข้ามออกมานะ อ้าวแต่เราดันยิงหมดนะฮะอย่างนี้อดออกก่อนเลย อันนี้เลขสวยฮะสบายไปนะฮะ เก็บลูกก่อนนะฮะแต่อันนี้มันจะได้ออก skill ก่อนเรา เพราะว่าเมื่อกี้ wave สุดท้ายเนี่ยเราดันไปออกก่อนนะ โอ้ มาถึง มันเล่นน้องยูอิเราซะ เกือบตายตายเลยมั้งเนี่ย ยูอิไม่ทำอะไรเลยจ้ะ มาถึงตายเลย กาเก็บไว้ฮิวบ้างเล็กน้อยนะฮะ ไม่ขี้เลยอะ คือมันขี้แหละ แต่มันโดนบล็อกนะฮะ มันก็เลยขึ้นเป็น damage สีแดงนะ มันหักล้างกันนะ อย่างที่บอกเดโรมันจะถึกหน่อยนะ เหมือนจะถึกที่สุดใน7วันเลยมั้ง นะฮะ ทำ damage turn แรกๆให้เยอะที่สุดครับ นี่คือเหตุผลที่ไม่เอาฮิวมานะ เพราะว่า เราจะไม่ใช้จังหวะการฮิวเลยนะ มันทำให้ turn วิ่งไวนะ แต่ตัวก็ต้อง ถึงประมาณนึงนะ ถ้าไม่ถึงจริงๆเนี่ย ให้แนะนำให้เอาเดลโลนออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นลีน่าก็ได้นะ จะเล่นง่ายกว่านี้นะฮะ แต่แต้มก็อาจจะไม่ได้เยอะ เท่าอะไรเงี้ย อยู่ที่ตัวด้วย ความหนาของตัวอะไรเงี้ย ออกมาเลยดีกว่า ผิดแผนต้องยูอีมันลงเร็วไปหน่อยนะ ไม่งั้นเก็บไว้ฮิวได้เล็กน้อยนะ แล้วก็หายืมลูซี่ไม่ได้นะ ประเด็นเลย เพราะว่าเธอหลังๆอย่างเงี้ยเราจะติดใบแน่นอนฮะ เพราะว่าไม่มีลูซี่มาแก้ตอนหลังนะ โอเคฮะ จะถึงครึ่งทางของเป้าหมายเราแล้วนะ ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย ที่เดลโลนตัวสุดท้ายเอาออกมาแล้วมันติดใบนะครับเพราะว่า ตัวที่เรายืมมาเนี่ย มันจะออกมาทีหลังเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เข้าเวฟพร้อมกับตัวในทีมเรานะ ทำให้ไม่ได้รับ buff ป้องกันการใบ้จาก UE นะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่โปรมากนะ เผื่อยังไม่รู้กันนะ ตอนนี้มา 640,000แล้วครับ อีกประมาณ 350,000 360,000 นะเป้าหมายเรานะ โอเคอีก 280,000 290,000เอา เอสยังอยู่ครับยังไม่เหลือหนึ่งฮะ พอไหวพอไหว ออก skill ไปครับโห turn 6แล้วเหลืออีก 200,000 จะได้ไหมเนี่ยไม่ชัวร์นะเนี่ย เพราะว่ามีโอกาสจะติดใบแล้วนะตัวอย่างจูฟี่อะไรเนี่ย buff ของ UE หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวที่เหลือ buff ของ UE อยู่จะมีเดลโลนตัวเดียวนะแล้วหมดไปแล้วฮะ ตอนนี้สามารถติดใบได้ทุกตัวแล้วครับ ต้องเร่ง damage หน่อยนะฮะ อีกประมาณ 60,000 กว่าโอ้โห ตัวไหนติดบ้างฮะ ติดกันยกครัวเรือนะเหลือจูฟี่ตัวเดียวแต่ติด cooldown อยู่นะฮะ อีก 47,000 น่าจะได้แหละนะฮะ เรามักน้อยฮะ โอเคฮะแต่จุด save นะฮะ คือได้หลังจากนี้เราจะได้ประตูเท่าเดิมอยู่ดีนะฮะ ก็ไม่ต้องซีเรียสมากฮะ1 ล้านขึ้นไปรวมโบนัสแต่ไม่ถึง2 ล้านจะได้5ประตูนะฮะ ถ้า2 ล้านขึ้นไปรวมโบนัสแล้วเนี่ยเอาไปเลย6ประตูนะ ต่อวันนะ ซึ่งนับเฉพาะรอบแรกนะครับ ถ้ารอบหลังๆเราตีได้รอบที่รีก็ไม่นับอยู่ดีนะ ก็ได้1 ล้านนะบวกโบนัสอีก300,000เป็น1.3 ล้านนะ ก็จบไปสำหรับปราสาทวันเดลโลนะฮะแล้วคอยติดตามแล้วกันนะฮะก็เป็นซีรีส์ปราสาทครบ7วันนะสำหรับใครที่ เล่นใหม่นะฮะหรือเพิ่งเล่นสักพักนะฮะจะเริ่มมาตีปราสาทระดับปกติเนี่ย ก็สามารถหาดูได้ทางช anel ของ kimojung นะฮะก็เดี๋ยวจะทำ playlist ให้นะฮะรอลงให้ครบ7วันก่อนละกันนะครับรวมถึงใครที่ขอตีมังกรมาเนี่ยรอจบซีรีส์นี้นะฮะเดี๋ยวต่อให้เลยนะฮะ เรียบร้อยไปนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะฮะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ